สวัสดีครับ กับผมนายธงชัย ศรีเคนา ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งใหญ่รัตนศึกษา ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากการดำรงตำแหน่งที่นี่พบปัญหาสืบเนื่องจากยุคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา นักเรียนไม่เอาใจใส่ในด้านการเรียน มีความสนใจในด้านเทคโนโลยีผ่านทางโทรศัพท์มือถือของตนเอง ซึ่งคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไป ทางสพม.ขอนแก่นได้กำหนดนโยบายเสี่ยวสมาร์ทโมเดล เพื่อเป็นแนวทางในการยกระดับคุณภาพการศึกษา และให้สอดคล้องกับนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อาชีวะนัตวิถีทั้งเจ็ดโมดูล โมดูลแรกเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หรือว่าหลักสูตรสมรรถนะ อันที่สองการพัฒนาเรื่องการเรียนการการสอนแบบทวิศึกษา สาม การจัดหลักสูตรความถนัดสู่วิชาชีพเพื่อเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา สี่ การจัดกิจกรรมชุมนุมการเรียนรู้เพื่อเป็นผู้ประกอบการ ห้า จัดหลักสูตรวิชาวิชาเพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมให้เป็นหลักสูตรระยะสั้นสำหรับนักเรียน หก นวัตกรรมชุมชนสู่อาชีพ เจ็ด ส่งเสริมอาชีพสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ จึงได้ทำการ SWOT Analysis เพื่อศึกษาวิเคราะห์หาจุดแข็งจุดอ่อนปัญหาและอุปสรรคตามบริบทของโรงเรียน จึงเป็นที่มาในการจัดทำประเด็นท้าทาย เรื่องการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูในรูปแบบพวงโมเดล เพื่อพัฒนาทักษะการมีอาชีพของผู้เรียนโดยใช้สื่อดิจิตอล โมเดลที่ใช้ในพวงโมเดลตัว P การวางแผนในการปฏิบัติงาน ตัว L ก็คือ Leader เพื่อให้ครูเป็นโค้ชสำหรับนักเรียน ตัว U Unity เป็นการทำงานร่วมกันด้วยความรักและสามัคคีของครูและนักเรียนรวมทั้งผู้มีส่วนได้เสีย ตัว A Active ส่งเสริมจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ N ก็คือเรื่องของ network เครือข่าย และสื่อนวัตกรรมโดยใช้สื่อดิจิตอล O ก็คือการตั้งเป้าหมายกำหนดเป้าหมายร่วมกัน จากทุกภาคส่วนโดยใช้หลักการของวงจรเดมมิง ในการควบคุมในการปฏิบัติงาน พี ดี ซี เอ ก็คือขั้นวางแผน ในการปฏิบัติงาน ดำเนินการตามแผน มีการกำกับติดตามและประเมินผล ท้ายสุดก็นำมาปรับปรุงและพัฒนา ในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ในห่วงที่ผ่านมา มีนักเรียนได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันทักษะทางวิชาการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับ ชาติ ห้า รายการ รายการที่หนึ่งก็คือการแข่งขันคัดลายมือ ภาษาไทยม.ต้น สอง การแข่งขันวาดภาพลายเส้นม.ปลาย สาม การแข่งขันประติมากรรมม.ต้น สี่ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐานของม.ปลาย และ ห้า การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูงของม.ต้น มีผลงานนายจิรพันธ์โสดารงค์นักเรียนชั้นม.หก ได้รับทุนการศึกษาโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีของมูลนิธิเด็ก สภากาชาดไทยณโรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม รางวัล ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขัน หุ่นยนต์อัตโนมัติ Robot Gathering ระดับมัธยมศึกษาในการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและอากาศยานไร้คนขับนานาชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนสาจังหวัดน่าน นักเรียนทีมเกสตาคอน รับรางวัลชนะเลิศพร้อมทุนการศึกษา สามพัน บาท และนักเรียนทีม ART FILM ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมทุนการศึกษา สองพัน บาทในการเข้าร่วมแข่งขันประกวดประดิษฐ์มังกรจากวัสดุรีไซเคิล เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ณ ศูนย์การค้าบิ๊กซีสาขากระนวน นักเรียนเป็นตัวแทนในการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ ไอ อาร์ โอ สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดภูเก็ตจำนวน หก ทีม ได้รับรางวัล ลำดับที่ สิบสาม จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีม ประเภทการแข่งขันเกตโรลลิ่งได้รับรางวัลลำดับที่ ยี่สิบห้า จาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ทีม ประเภทการแข่งขัน Robot Gathering กิจกรรม ทุ่งใหญ่ Bike for Fun ครั้งที่สองจัดเพื่อระดมทุนการศึกษาจัดซื้อวัสดุ ซ่อมแซมครุภัณฑ์ทางการศึกษา รางวัลเหรียญทองจำนวนสี่รายการจากการแข่งขัน ทักษะทางวิทยาการระดับชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งกิจกรรมคัดลายมือภาษาไทยม.ต้น สองกิจกรรมวาดภาพลายเส้นม.ปลาย สาม กิจ กิจกรรมประติมากรรมม.ต้น สี่กิจกรรมหุ่นยนต์พื้นฐานม.ปลายและรางวัลเหรียญเงินหนึ่งรายการเหรียญทองแดงหนึ่งรายการ รางวัลชนะเลิศอันดับที่สองการแข่งขันหุ่นยนต์ Transport Robot อายุไม่เกินสิบห้าปีโครงการนักประดิษฐ์ รุ่นเยาว์ ในการแข่งขันประดิษฐ์หุ่นยนต์เทคโนโลยีครั้งที่เจ็ดณโรงเรียนกมลาไสย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง แข่งขันหุ่นยนต์ซูโม่โรบอทบังคับมือไม่จำกัดอายุ โครงการนักประดิษฐ์รุ่นเยาว์ และการแข่งขันหุ่นประดิษฐ์หุ่นยนต์เทคโนโลยีครั้งที่เจ็ดณโรงเรียนกมลาไสยจากผลงานที่ผ่านมา โรงเรียนทุ่งใหญ่รัตนศึกษา จะไม่หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้เรายังจะต้องพัฒนาก้าวต่อไป เพื่อให้นักเรียนลูกๆของเราได้มีโอกาส และพัฒนาศักยภาพของตนเองเพื่อให้เกิดทักษะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป สวัสดีครับ